เจ้าขา
ว่ามา
โอ้ย หลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกกินข้าวไม่ได้เป็นเดือนเลยเจ้าค่ะ
อะไรจะกินข้าวไม่ได้เป็นเดือน
นอนก็ไม่หลับ
ครับ
ก็ดีไม่ต้องเปลือง
หลวงพ่อช่วยลูกด้วยเถอะหมดเดือดร้อนไปหมดตรงนี้เนี่ยหลวง
วิญญาณเอ้ย เอาบุญหลวงพ่อไปขอให้
พ่ออยากออกอยากออกหลวงพ่อเนี่ย
จะออกจากร่างนี้ใช่ไหม
ใช่หลวงพ่อ
เอาบุญหลวงพ่อไปขอให้
พ่อ
หายเจ็บหายปวด
ช่วย เนี่ยตรงเนี้ยหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ขอให้มีเรี่ยวมีแรง
ติ๊กเนี้ยต้องติ๊กเลยเจ็บหมดเลยเจ้าค่ะ
เจ็บหมดเลยเหรอ
เจ็บหมดหลวงพ่อพ่อ
หันข้างฝั่งนู้น หันข้างนี้
กรีดเอากรีดทิ่มให้ลูกหน่อยได้ไหมคะตรงเนี้ยหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อจัดการให้ครับ
วิญญาณเอ๋ย วิญญาณเอ๋ยหมดเวรหมดกรรมแล้ว เอาบุญหลวงพ่อไปด้วยเธอ
น้ำมนต์มากวนที่เขากิน
สมุหะเนยะสุมนะสิเตสุมาทั้งหมดเอวะเอหิ
สั่น
นะเคลื่อนมูถอนรุถอนจะเคลื่อนยะลุหายจะ สมุหะเนยะสมุหะเนยะสมุเอวะเอหินะเคลื่อน
นี่มันไม่
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
ขึ้น
จ้า เอาบุญหลวงพ่อไปให้โล่งโปร่งให้หลุดมาเลย
ขามัน
ไปเกิดในภพภูมิที่ดี
น้ำ
สาธุอาดื่มเข้าไป พุทโธ พุทโธ โล่งโปร่งธัมโมโล่งโปร่งทั้งโคโล่งโปร่ง ให้หมดเวรหมดกรรมแล้ววิญญาณเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไป จะได้เบากายเบาใจ ให้เป็นปกติ ให้เขาได้บำเพ็ญเพียรเอาน้ำอมฤตน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างนี้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายจากหิวกระหาย ขอให้โล่งเบาโปร่งด้วยเถิด พิษร้ายภัยร้ายทั้งหลายให้ออกไปให้หมด
หลวงพ่อเจ้าค่ะโอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่
จ้า ตรงนี้ตรงนี้
นี่หัวเข่าหัวเข่าด้วยเจ้าค่ะนี่
จ้าจ้าออกไปเลยไหลออกไปเลย ไหลออกไปเลย
เหมือนอะไรมันติดที่คอเจ้าค่ะ
ได้ ออกไปเลยลูกเอ้ย
มันใกล้จะออกแล้วไง
ออกไปเลย
หลวงพ่อเจ้าค่ะโอ้ย
เอา โล่งแล้วดึงออกไปโล่ง
โอ้ย
เอาอันใหญ่ๆมาหน่อยเดี๋ยวว่ามีอันหนึ่ง
ไม่มีแล้วหลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
จ้า
โอ้ย
ถังใหญ่มีเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้นิ้วนี่นี่นี่อยู่
นี่มันเล็กกว่าเดิมอีก
นี่
ตรงนี้ไม่ออกหลวงพ่อ
จ้าจ้า
นี่หลวงพ่อเจ้าขา ตรงนี้
มันมีหลายที่เหลือเกิน
ตรงนี้ไม่ออกหลวงพ่อ
กี่ตัวเนี่ย
โอ้พ่อ
พุทธังโล่งโปร่งเอาบุญเอากุศลไปหายเจ็บหายปวด
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อจัดการเอง
หายทุกข์หายทรมานออกไป ออกไปเลยได้บุญได้กุศลแล้ว
พ่อเจ้าขา
จ้า ออกไป พุทธัง
อยู่นานเกิน
เออ
มันติดอยู่อย่างเงี้ยหลวงพ่อ อย่างเงี้ย หลวงพ่อเจ้าขาลูกรบกวนหลวงพ่อหรือเปล่าเจ้าคะ
กินได้เยอะป่ะกินข้าวได้ยัง
ได้ค่ะ
กินได้เยอะป่ะ
ได้เยอะค่ะ
กินได้เยอะแล้ว
มันจะจุกบ้างไม่จุกบ้างอย่างบางทีแบบมัน
รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
เจ้าค่ะ
ตอนนี้รู้อยู่ป่ะ
รู้เจ้าค่ะแต่มันสั่นเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาสั่นก็ดีแล้ว สั่นก็แสดงว่ายังไม่ตาย อ้าววิญญาณเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไป ให้เป็นวิญญาณเรียบร้อยสักทีหนึ่ง ให้เป็นวิญญาณมีสติมีสตังกับเขา พัฒนาจิตพัฒนาใจด้วย อย่าได้ วิญญาณมันคงเป็นวิญญาณต่ำอ่ะ คงเป็นวิญญาณต่ำอ่ะ เอาบุญหลวงพ่อไปจะได้เป็นวิญญาณสูงส่งขึ้นมา อ้าว เปลี่ยนฐานะเป็นวิญญาณที่ มี บุญมีบารมีกับเขาบ้าง หาย ให้สงบ คิดถึงบุญเก่า สาธุสาธุสาธุเอาบุญหลวงพ่อไป เอาบุญหลวงพ่อไปเอ้ย
ลูกไม่อยากรบกวนหลวงพ่อเลยเจ้า
อย่าไปเบียดเบียนเขา ตั้งสติห้ามจิตห้ามใจให้เข้มแข็ง พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลาย สิ่งอัปมงคลทั้งหลายสลายออกไปจากร่างนี้ด้วยเถิด ไปให้สิ่งดีๆสิ่งเป็นประเสริฐกำลังเกิดขึ้นด้วยเถิดอ้าว ปกติแล้วไปได้
ลูกไม่อยากรบกวนหลวงพ่อเจ้าค่ะลูกเกรงใจอ่ะแต่ลูกไม่รู้จะทำยังไงเจ้าค่ะเกรงใจคนเขาด้วย
นะ ไปดีละกินน้ำมนต์ไปเยอะไป
พยายามฝืนแม่แล้วก็ปฏิบัติ
ฝืนเจ้าค่ะบาง
เพราะว่า
ลูกฝืนนะหลวงพ่อบางที
เป็นเวลาปฏิบัติ ถ้าแม่มาคนหนึ่งทุกคนเห็นก็ไอ้คนนี้ไปได้ คนนี้ไปได้มันก็จะเป็นการที่เข้ามาทุกคนอีก
หลวงพ่อเจ้าค่ะลูกต้องขอโทษด้วยเจ้าค่ะเพราะลูกมันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะขอโทษด้วยนะขอโทษจริงๆลูก
ไป มา